สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ วันนี้บุญรอดพามาดูโครงการลอกสระ บ่อน้ำขนาดใหญ่แถวบ้านของบุญรอดเองครับ นี่ นู่น ของแท้ครับ ยาวกว่าเจ้าก้านยาวอีกครับนู่น ลมแรงครับวันนี้อากาศก็หนาวเย็น ดูฮะ เปิดครับระบายน้ำสูบน้ำครับบ่อ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆบ่อก่อนนะ ให้เห็นรอบๆบ่อก่อน โอ้โห ดูดิวัชพืชนี่เต็มบ่อหมดเลยฮะ แม็คโครก็ทำการเคลียร์ด้านข้างเลยฮะ โอ้ ทำไมเจ้าซานี่ถึงได้กล้าลงไปแท้ บริเวณตรงนี้นะขึ้นชื่อว่าดินน้ำซับครับ หรือว่าดินสมองนี่เองครับ แต่มันเป็นช่วงๆนะ ไม่ทั่วไปฮะ แต่ผมคิดว่าด้านท้ายๆน่ะ น่าจะเป็นดินน้ำซับครับแถวท้ายๆนะ นี่ โครงการขุดลอก บ่อฮะ อย่างใหญ่เลยฮะแถวบ้านผม นี่ ตอนนี้ก็ เจ้าซานี่คันนี้กำลังลงไปครับ กำลังแหวก วัชพืชออกให้น้ำมันไหลไปตรงที่ เจ้าแม็คโครคันคอยาวๆนะ อยู่อ่ะเพื่อว่าจะสูบน้ำขึ้นไปครับให้ทำการให้แห้งเลย ปลาน่าจะเยอะน่าดูเนี่ย น้ำจะไหลจากเนี่ยผ่านหมู่บ้านผมนะ ซึ่งแถวบ้านผมนี่น้ำก็ยังไหลอยู่ ยังไม่หยุดไหลยังไหลอยู่ครับนี่เขาก็สูบไปเรื่อยๆครับสูบน้ำไปเรื่อยๆ ทางนี้ก็เอาวัชพืชออกแหวกออกให้น้ำมันระบายออก ให้ได้ดีฮะ ได้ปลาหลายตัวหรือเปล่าไม่รู้ จะเดินไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ แถวนี้ฮะ ต้องกดไปจิ้มไปฮะเรื่อยๆฮะ ดูครับแหวกฮะมองไม่เห็นผิวน้ำเลยเห็นแต่หญ้า โอ้ทำไมถึงกล้าลงแท้ ผมเคยขุดบ่อช่วงนู้นทีนะบ่อหนึ่งครับตรงแถวๆ ทิวต้นไม้แถวนั้นน่ะ ขุดได้เม็ดเดียวน้ำซึมออกเลยฮะ น้ำซึมออกเลยขนาดขุดช่วงเดือนเมษานะมีนาเมษานะน้ำยังซึมออกเลยฮะ ผมก็คิดว่า ก็น่าจะ พื้นที่ใกล้เคียงก็น่าจะเหมือนกันนะมั้ง แต่ระดับ บริษัทใหญ่ๆแบบนี้ ประสบการณ์เขาคงจะเพียบพร้อมอยู่แล้วโอ้เดินนะเดินเลยเดินไปเรื่อยๆเลย ไอเดินไปเรื่อยๆพอได้อยู่ไอเดินลงจุ้ม <laughs> หายไปเลยโอ้โหอันตรายเลยนะ ขยับมาใกล้ๆหน่อย ดินอย่างมหาศาลเลยครับ เนื้อที่นี่ผมว่า โอ้ เกือบจะ10 ไร่ได้มั้งเนี่ยพื้นที่ฮะ ตอนนี้ก็ทำได้แค่นี้ก่อน ทำได้โดยการแบกวัชพืชให้น้ำมันไหล ไปรวมที่เดียวกันครับเพื่อทำการให้แห้งเวลา การทำงานก็จะง่ายลงฮะ ถ้าไม่มีน้ำมันก็จะง่ายขึ้นนะ คงอีกหลายเดือนนะฮะ นี่แค่เริ่มต้นครับ ไอ้เจ้า คอยาวอ่ะมาเป็นอาทิตย์แล้ว แต่พวกซันนี่เนี่ยเพิ่งมาได้2 วันนี้เองฮะ ก็ไม่ห่างจากบ้านผมนะอยู่ห่างจาก บ้านผมประมาณแค่กิโลเดียวเองฮะเนี่ย บ่อลูกนี้ฮะ โอ้โหเดี๋ยวผมคงจะได้มีโอกาส มาถ่ายทำให้ดูเรื่อยๆฮะตอนที่10 ล้อวิ่งดินกัน ตอนที่แม็คโครทำงานครับคงได้มีโอกาสมาถ่ายทำให้ดูเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราก็ ดูเบื้องต้นไปก่อน ว่า สภาพมันเป็นยังไงฮะ อ๋อ ดูดิเดินไปไม่ได้กดเลย ไม่ได้จิ้มดูเลยฮะ อย่าชะล่าใจนะผมบอกเลยนะว่าอย่าชะล่าใจนะ ไอ้จมอยู่แถวๆข้างๆไม่มีปัญหาไอ้จมอยู่ตรงกลางนี่เนี่ย อันตรายนะ <laughs> ควักพวกจะเข้าไปช่วยนี่มันยากนะ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะแข็งข้างล่าง น่าจะเจอปลามั่งละมั้งผมว่า นี่ผมใช้ซูมเอานะเนื่องจากว่าคงจะลงไปไม่ได้แล้วครับ อากาศมันหนาวด้วย และลุยไปนี่มีแต่น้ำมีแต่โคลน อาศัยซูมเอายืนอยู่ตรงขอบข้างบนนี่นะฮะ อยู่แถวขอบนี่แหละ คงจะได้ปลากันไปเยอะน่าดูแล้วนะ โครงการนั้นมาต้องนานแล้วแต่เพิ่งมาได้ทำปีนี้ฮะปลายปีนี้พอดี เปิดระบายน้ำครับชักล่องไปในตัวครับไอ้น้ำไปรวมอยู่ที่เดียวกัน เจออะไรหรือเปล่า เห็นอะไรเด็ดๆหรือเปล่า กว่าจะเป็นรูปเป็นร่างนะกว่าจะเสร็จเรียบร้อยดี หลายเดือนแหละผมว่า ด้านนู้นก็คงสูบน้ำไปเรื่อยๆนะ บ่อแถวบ้านผมช่วงนี้ขุดไม่ได้เลยนะเพราะว่าน้ำที่นี่แหละลงพื้นนากันหมด <laughs> ยังชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำจากที่นี่ฮะ ยังคงไหลอยู่ต่อเนื่องฮะ บ่อของผมก็โดนผลกระทบไปด้วย เนื่องจากน้ำจากนี่แหละไหลลงผ่านนา บ่อขุดผมก็ตอนนี้ยังขุดไม่ได้ต้องหลังปีใหม่แหละ ต้องรอให้ทางนี้สูบน้ำให้เสร็จ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง หลังปีใหม่คงได้ขุดนะครับบ่อแถวบ้านผมมีอยู่ฮะ แหวกไปเรื่อยๆครับแหวกไปเรื่อยๆ โอ้ลมเย็นครับวันนี้ วู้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 เลยฮะ อ่ะนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับพามาดู เริ่มต้นก่อนเดี๋ยวจะพามาเรื่อยๆครับพามาชมรับชมเรื่อยๆครับ การขุดลอกหนองบ่อ บึงนะที่นี้ฮะใกล้ๆหมู่บ้านผม อาจจะมีอะไรเด็ดๆให้ดูครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่า สวัสดีครับ